เฮียตงไหนๆเฮียตงก็กำลังนั่งคุยกันก็ได้ครับเรากำลังจะเอาไอ้น็อตล้อออกผมถามเป็นความรู้หน่อยไอ้น็อตล้อรถยุโรปเนี่ย นะครับมันไม่ใช่เป็นอันนี้รถญี่ปุ่นนะส่วนใหญ่นะ
ครับมันจะ
ตัวผู้
ตัวเมียครับ
อันนี้ตัวเมีย เสียบเข้าหาตัวผู้แต่รถยุโรปเนี่ยมันจะเป็นตัวผู้
ครับ ตัวผู้เสียบเข้าหาตัวเมีย เข้านี้
แล้วก็มันจะสั้นด้วย มันสั้นประมาณแค่เนี้ย ครึ่งหนึ่งนิดนึง
ครับใช่ ใช่
นะ มีเทคนิคไหมถ้าเกิดน็อตมันติดหรือว่าจะเอาน็อตรถยุโรปเนี่ยออกเนี่ยมันต้องทำยังไงครับเฮียตง
ปกติรถยุโรปนะครับ
อ่า
ไม่ใช่ว่ารถยุโรปพวกตระกูลฟอร์ดด้วย
อ่า
BT 50 Pro Ford Ranger พวกนี้ Everest BM Benz ถ้าเป็นไปได้อย่าใช้บล็อกลมยิง
อ่า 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 หมายถึงตอนเอาออกเหรอ
ทั้งตอนออกแล้วก็ตอนใส่ ให้ใช้มือขัน
ให้ใช้มือขันเลยเหรอ
ครับค่อยๆกวดลงไปใช้ประแจกรขันด้วย
โอ้โห โอ้โหแล้วจะบล็อกลมไว้ทำไมมันก็นานนะดิ
ใช่ครับเพราะว่ามัน อันดับแรกเลยที่เขาออกแบบมาอันหนึ่งป้องกันความเสียหายกับเกลียวน็อต
อ๋ออ่า
ป้องกันน็อตล้อรูดน็อตขาดคาเขาเลยออกแบบให้ค่อนข้างที่จะใช้เรื่องพวกนี้คือต้องใช้มือขัน
อ่า อันนี้หมายถึงว่าถ้าน็อตเดิมนะน็อตเดิมน็อตเดิมที่มาจากโรงงานอย่างเช่นของ
อ่าครับใช่ ใช่ครับ
Ford หรือของ BM ของ Benz ด้วยแต่ถ้าเป็นน็อต
ครับ
เราเปลี่ยนน็อตก็ไม่มีปัญหาละ
ไม่เป็นปัญหาแล้วก็ใช้บล็อกลมได้แต่ว่าต้องให้ช่างผู้ชำนาญเขาใช้แรงด้วย
ครับทำไมน็อตยุโรปมันออกแบบมาสั้นแค่นี้ใช่ไหมมันจะออกมาสั้นครึ่งหนึ่งอ่ะมันทำให้หัวจับเนี่ยเวลาบล็อกทั่วๆไปจับ
ครับใช่ ใช่ หรือว่าลูกบล็อกเก่าๆหน่อยที่เหลี่ยมไม่ค่อยคมจับแล้วรูดเลย
อ๋อเพราะฉะนั้นลองใช้พูดง่ายๆตอนเอาออก
ครับ
ต้องใช้มือ
ใช้มือ
เฮียตงมีเทคนิคอะไรของเฮียตงไหมเห็นมี
อ๋อ
เทคนิคของ อันนี้บล็อกทั่วไป
บล็อกทั่วไปจะเป็นแบบนี้
แบบนี้นะที่ขายทั่วไปอันนี้เบอร์17อ่ะโอเค
ครับเบอร์ 17ตรงปากเขาครับเราสังเกตลูกบล็อกขายตามบ้านเราปากเขาจะมีขอบ ลบขอบอยู่ แต่ผม
มีขอบมันทำให้ไปสัมผัสไม่ลึก
ใช่ครับ
ใช่ไหมผมก็ไม่รู้เหมือนกันแล้วทำไมขอบนี้
ผมก็ไม่รู้การทำอะไรแต่ถ้าเป็นรถยุโรปบางรุ่นที่น็อตหัวมันน้อย ผมต้องมาปาดหัวทิ้ง
อ๋อเฮียตง modify บล็อกตัวนี้
ครับ
ใช้เองก็คือพูดง่ายๆปาดตรงนี้
ครับ ปาด ให้เหลี่ยมมันเยอะขึ้น
ให้เหลี่ยมมันเยอะขึ้นพูดง่ายๆนี่
ครับใช่
มันตรงนี้มันหายไปเพราะไอ้ตรงนี้มัน slope
ครับ
ปาดเข้ามาใน45องศาอ๋อลักษณะแบบนี้ก็กลายเป็นเทคนิครถยุโรป
ครับ ครับ
นะสำหรับสูตรเฮียตงนะใช่ไหมเอามาพูดถึงสูตรเฮียตงดีกว่านะเราไม่พูดถึงสูตรคนอื่น
ครับ ครับมันก็จะปาดทิ้งก็ประมาณเนี้ยครับหนึ่ง ทิ้งไปเยอะพอสมควร
ครับครับถ้าสูตรเฮียตงถ้าเป็นรถยุโรปก็เอาบล็อก
จับดีๆ
จับมือ
ครับ
แล้วก็ขันมือออก
เน้นใช้ลูกบล็อกใหม่
อ๋อ
ครับผมจะแยกไว้อีกชุดหนึ่งเลย
ครับ บางคนเขาถึงบอกว่าถ้าลูกบล็อกดีๆ ก็จะไม่มีปัญหาลูกบล็อกมีสิทธิ์เยินไหม
ครับ มีครับ
มีสิทธิ์ไอเกลียวตรงนี้ใช่ไหม
ครับเหลี่ยมมันเยิน
เหลี่ยมมันเยินเหลี่ยมมันเยิน
ลูกบล็อกมีหลายราคามีหลายเกรดตั้งแต่ลูกไม่ถึงร้อย ร้อยกว่าลูก300-400 ก็มีขาย
โอ้โอเคละโอเคละนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องระมัดระวังตรงนี้โอเคขอบคุณเฮียตงมากครับผมครับครับก็ถึงกระบวนการนะครับที่เฮียตงนะครับ ทำการเช็คเฮียตงตอนนี้ถ่ายคลิปอยู่
ครับผม
เราต้องล็อกกันเป็นปอนด์เป็นอะไรเนี่ยเฮียตงลองอธิบายให้เป็นบ้านๆหน่อย ต้องล็อกเท่าไหร่
หน่วยขันในบ้านเราที่นิยมใช้จะมีอยู่ประมาณ3หน่วย
อ่า
อันดับแรกคือฟุตปอนด์หรือว่าปอนด์ฟุตที่เขาเรียกกัน
อ่ากี่ปอนด์ขันกี่ปอนด์อะไรอย่างงี้ใช่ไหม
สอง ใช่ครับ แล้วก็อีกอย่างคือนิวตันเมตร
นิวตันเมตร
อันอย่างที่สามคือกิโลกรัมเซน
อ่าอ่า
นะครับแต่ที่นิยมคือเป็นนิวตันกับฟุตปอนด์
ถ้าอย่างเงี้ย
ครับ ถ้าอย่างนี้ผมตั้งประแจปอที่80ฟุตปอนด์
80 ฟุตปอนด์
ถ้าคร่าวๆตีเป็นนิวตันก็ประมาณ111นิวตัน
อ๋อ111นิวตันก็คือจะมากกว่า
ครับค่านิวตันเขาจะอ่อนกว่า
นะครับ ถ้านิวตันก็จะเป็น111
นิวตันจะเยอะปอนด์จะต่ำกว่า
อ๋อโอเคโอเคครับผมขอบคุณครับ ก็ทำไปได้ความรู้ไปนะครับ สนใจร่วมคาราวานรถยนต์ไปต่างประเทศ ลาว เมียนมา กัมพูชา เวียดนาม จีน กินหรูอยู่สบายสไตล์ VIP คาราวาน ร่วมเดินทางไปกับบก.วิเชษฐ์คาราวาน เช็คตารางการเดินทางได้ที่ Line ID @TMX1972Z